ข้อเท็จจริงนะครับบางเรื่อง แล้วก็เพื่อขยายความ เพราะว่าช่วงเช้าก็มีเพื่อนสมาชิกได้ อภิปราย ให้คำแนะนำหรือสอบถามข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับปัญหาพลังงาน เรื่องแรกครับก็มีการสอบถามเรื่องของการ ลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานหลังหมดหลังจากหมดระยะเวลาที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ ผมก็ขออนุญาตเรียนครับว่า เรามีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกคือเรื่องค่าไฟ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำมัน ในส่วนของทั้งสองเรื่องเนี่ยผมขออนุญาตเรียนให้เกิดความชัดเจนว่า ระบบที่เป็นอยู่วันนี้ ไม่ได้เพิ่งเป็นวันนี้แต่เป็นมานานแล้ว ซึ่งผมเองก็ไม่พอใจ และหลายเรื่องผมก็หาคำตอบไม่ได้ แต่ผมไม่ได้ปล่อยให้เป็นอย่างนี้เหมือนที่ผ่านมา ตอนนี้ผมกำลังหาวิธีแก้ไขในสิ่งที่ จะต้องทำให้ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ ยั่งยืนกว่าเดิมแล้วก็ในระยะยาวได้ดีขึ้น ผมขออนุญาตเรียนครับเรื่องปัญหาเรื่อง เรื่องค่าไฟนะครับ สำหรับที่ท่านถามว่าจะหมดแล้วเป็นยังไงต่อสำหรับช่วงต่อไปเนี่ยเราก็ยังคงยืนอยู่ที่สี่บาทสิบแปดสตางค์ ส่วนเรื่องของกลุ่มเปราะบางก็คงจะยืนอยู่ที่สามบาทเก้าสิบเก้าเหมือนเดิมอันนี้ไม่ได้มีปัญหามาก ส่วนที่เป็นปัญหาก็คือเรื่องของน้ำมัน ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลนี้นะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ก็พยายามยืนราคาน้ำมันดีเซลที่สามสิบบาท แต่ว่า ในระบบปัจจุบันเนี่ย ซึ่งใช้ระบบกองทุนน้ำมันครับ กองทุนรักษาระดับราคาน้ำมันเนี่ยใช้กันมาตั้งแต่ประมาณปีสองพันห้าร้อยสิบหก ห้าสิบเอ็ดปีแล้วครับ ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่เอาเงินไปรักษาระดับราคาน้ำมัน แต่ว่ารูปแบบของเราวันนี้เป็นแบบนั้น ผมกำลังให้ทางกระทรวงพลังงานช่วยพิจารณาศึกษาปรับปรุงแก้ไขในส่วนนี้ และในส่วนที่เป็นปัญหาในส่วนนี้ผมขออนุญาตเรียนครับว่าส่วนที่เป็นน้ำมันเนี่ยมันจะมีราคาสองส่วน ส่วนที่เป็นราคาแท้ๆซึ่งจริงไม่จริงอันนั้นผมได้ออกประกาศแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยทราบต้นทุนนะฮะของผู้ประกอบการ ผมก็แปลกใจฮะเราอยู่กันมาตั้ง สี่สิบห้าสิบ ปีไม่เคยมีกำหนดว่าเขาต้องแจ้งต้นทุนเรานะครับ ผมได้ประกาศกระทรวงพลังงานลงนามวันที่แปดที่ผ่านมาซึ่งใช้เวลาสี่เดือน ตั้งแต่เริ่มทำแล้วก็เข้าสู่กระบวนการประชาพิจารณ์ วันที่สิบห้าเนี่ยครับ อีกไม่กี่วันเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่กำหนดให้ผู้ประกอบการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงต้องแจ้งต้นทุน ให้เราทราบ ที่เป็นครั้งแรกครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาพลังงานด้านน้ำมันเนี่ย ผมก็จะปรับปรุงรูปแบบการทำงานและโครงสร้างต่างๆนี้ให้เพิ่มขึ้น ให้ดีขึ้น ส่วนที่สองของตรงในส่วนนี้ครับ คือเรื่องภาษี โครงสร้างราคาน้ำมันจะประกอบด้วยสองส่วน ผมพูดภาพใหญ่ คือตัวน้ำมันกับภาษี สองส่วนเนี่ยแทบจะเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยครับ ตามโครงสร้างปัจจุบัน พูดง่ายๆคือราคาน้ำมัน สี่สิบ บาทเนี่ยเป็นต้นทุนสัก ยี่สิบ กว่าบาท ที่เหลืออีกเกือบ ยี่สิบ บาทเป็นภาษี เราจะเห็นว่าน้ำมันที่แพงเนี่ยมันไม่ได้แพงที่ตัวน้ำมันอย่างเดียวสำหรับประเทศไทย และอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เอาทางด้านทางด้านเกษตรมาผสม จะเป็นเอทานอล จะเป็นปาล์ม จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งในอดีตถูกต้อง เพราะว่าถูกราคาถูก แต่วันนี้แพงกว่าน้ำมัน ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเอาส่วนผสมที่แพงกว่ามาผสม อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ต้องหาแนวทางแก้ไข ในส่วนภาษีเนี่ยครับ ก็น่าแปลก เพราะว่าเป็นภาษีสัมปทานมิตร กระทรวงการคลังเขาเป็นคนเก็บ แต่ภาระที่กระทรวงพลังงานต้องรับผิดชอบคือมารวมกับราคาที่เราต้องดูแล แล้วก็ที่น่าแปลกต่อไปก็คือว่าแต่เดิมการจะกำหนดภาษีสัมปทานมิตรเนี่ยเพดานในการกำหนดว่าไม่ควรเกินเท่าไหร่ เป็นอำนาจของทางคณะกรรมการกองทุนน้ำมัน แต่วันนี้อำนาจนี้หายไป อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าจะต้องแก้ไข ให้เรามีอำนาจที่จะกำหนดตรงนี้ได้ พอไม่มีตรงนี้ก็เหลือแต่เพียงว่าต้องมีแต่กองทุนน้ำมัน แทนที่จะเราสามารถปรับตรงนี้ได้เองตามเดิมที่เคยมีอำนาจก็หายไป เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขอีกหลายเรื่อง ซึ่งผมกำลังเดินการอยู่ทั้งหมดเลย แต่อย่างน้อยวันที่สิบห้านี้ต้องแจ้งต้นทุนแล้วครับ นะครับ อีกไม่กี่วัน นี่คือสิ่งที่เราทำไป ในส่วนที่เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกอภิปรายในทำนองว่าเรามีการทุจริตเชิงนโยบาย ผมขออนุญาตเรียนเลยครับว่าผมยืนยันว่าไม่มีครับ สิ่งที่ท่านพูดทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนรัฐบาลปัจจุบัน ซึ่งผมเองเคยได้รับข้อมูลแบบนี้แล้วผมก็ตรวจสอบ และเท่าที่ผมทราบที่ศาลปกครองก็มีการยกฟ้องกันบ้างแล้วหรือไงผมไม่ทราบ เพราะว่าเป็นเรื่องคดีความเราไม่ได้ไปเกี่ยวกับเขา แต่สิ่งที่ผมกำกับดูแลคือผมได้มอบให้ทางกกพตรวจสอบยืนยัน แต่ถ้าท่านมีพยานหลักฐานมีข้อมูลชัดเจนว่าเขาดำเนินการทุกอย่างไปด้วยการที่เรียกว่าเจตนาทุจริตเนี่ยผมก็ไม่ชอบ ผมคิดว่าถ้าท่านมีท่านยื่นปปชเลยครับ มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะมาถกเถียงกันตรงนี้ว่าใครผิดใครถูก เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องแม้เขาผิดจริงเขาก็ต้องปฏิเสธ เมื่อผมตรวจสอบมันไม่มีหลักฐานผมก็ดำเนินการเขาไม่ได้แล้วมันก็เกิดมาก่อนที่ผมรับผิดชอบ แต่วันนี้ถ้าหากว่าท่านมีหลักฐานชัดเจนเลยทุกเรื่องเลย ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านต้องทำคือยื่นปปชเลยครับ แล้วผมก็ยินดีจะให้ความร่วมมือทุกประการเลย นะครับ ในส่วนที่ท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับทาง ราคาที่ท่านบอกว่าจะทำให้การไฟฟ้า ฝ่ายผลิตเนี่ยมีต้นทุนสูงขึ้นจากในส่วนนี้เนี่ย ผมขออนุญาตเรียนครับว่า ในส่วนของ ห้าพัน เมกะวัตต์เท่าที่ผมตรวจสอบเนี่ยราคาจะอยู่ที่สองบาทกว่า ซึ่งราคาสองบาทกว่าเนี่ยไม่ได้เป็นภาระให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตตรงกันข้ามกับช่วยลดภาระของเขาด้วยซ้ำไป ก่อนหน้านี้ในอดีตเราเคยมีลักษณะแบบนี้ ซื้อกันที่ประมาณสี่บาทกว่า แล้วมีค่า adder ผมเข้าใจว่าท่านรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือ adder บวก adder เข้าไปอีกนะครับเป็นสิบกว่าบาท สิบสามบาทสิบสี่บาทที่เคยซื้อ วันนี้ไอ้เรื่อง adder เนี่ยทยอยหมดไปแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเองเพิ่งมารับผิดชอบถ้าวันนั้นผมรับผิดชอบจะไม่มีเรื่องแบบนี้เด็ดขาด แต่มันก็ใกล้จบแล้ว วันนี้จากที่เขาเคยซื้อ สิบสี่บาทสิบสามบาทเหลือสองบาทสิบหกสตางค์ ในส่วนของ ห้าพัน เมกะวัตต์เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจว่าอันนี้จะมีทุจริตหรือไม่มีทุจริต ท่านยื่นปปชเลย แต่ราคาที่เขาซื้อขายกันเนี้ยไม่ทำให้เกิดภาระกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเหมือนที่ท่านพูด นะครับอันนี้ก็ ไปตรวจสอบได้ นะครับส่วนของที่เหลือ สามพัน เมกะวัตต์เนี่ย ประเด็นที่ท่านหยิบยกมาบอกว่า มันจะเป็นการกีดกันหรือเป็นการเปิดกว้าง อันนี้ผมเห็นด้วยกับท่าน และตอนนี้เท่าที่ผมประสานกับทางฝ่ายเลขาเราก็กำลังเตรียมที่จะขอให้ทางกปชทบทวนหลักเกณฑ์นี้แล้ว นะครับเพราะอันนี้เป็นหลักเกณฑ์เก่าเหมือนเรื่องเมื่อกี้นะครับท่านต้องต้องความเป็นจริงคือทั้งสองเรื่องเนี่ยเกิดมาก่อนรัฐบาลท่านนายกเศรษฐานะครับ แต่ว่าเมื่อ ส่วน ห้าพัน เมกะวัตต์มันไปเกินกว่าที่ผมและท่านนายกจะไปดำเนินการในส่วน สามพัน กว่าเนี่ยกำลังดำเนินการว่าถ้าเป็นไปได้ให้ทบทวนเพราะว่าผมเห็นตรงกับท่าน มันควรจะเปิด ข้อความอะไรก็ได้ที่มันเปิดกว้างมากกว่านั้น นะครับอันนั้นอันนี้ก็ให้ท่านทราบว่าอันนี้เตรียมดำเนินการอยู่แล้ว นะครับ ก็ ในเบื้องต้นขอขออนุญาตเรียนให้ท่านทราบในส่วนนี้นะครับว่าถ้าหากว่าถ้าท่านมีหลักฐานผมอยากให้ท่านยื่นปปชเลย และถ้าท่านต้องการให้ผมร่วมมืออะไรในการตรวจสอบหรือหาหลักฐานเพิ่มผมยินดีเลยครับเพื่อจะให้ยืนยันกับท่านว่ารัฐบาลนี้นะครับโดยเฉพาะท่านนายกและผมเนี่ยจะไม่มีการทุจริตเชิงนโยบายหรือในความเป็นจริงไม่มีเด็ดขาดครับมีแต่จะหาทางช่วยที่ให้พี่น้องประชาชนลดภาระค่าใช้จ่ายทั้งสองส่วนนี้ลงให้มากที่สุดครับ ขอบคุณครับท่านประธาน